สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอเจอกับผมหมอเสรีอีกเช่นเคย วันนี้จะเป็นการทำนายทายทักดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ก็แวะเวียนกันมาชมกันได้เลย ว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อินทร์พรหมยมยักษ์ตลอดจนเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าจะทำนายทายทักดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลให้กระผมนายเสรีสุขนี้ได้หยิบจับไพ่ที่ตรงกับดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เพื่อทำนายทายทักให้คนวันคนเกิดวันพฤหัสบดีได้รับรู้กันต่อไปณบัดนี้สาธุสาธุสาธุ เมื่อเราสับไพ่ ได้แล้วเราก็จะมาเลือกไพ่กันสามใบ เราดู ดวงชะตากันในระยะสั้น นั้นเราก็จะ เลือกกันมา แค่สามใบ ใบที่หนึ่ง เป็นไพ่ เก้าถ้วย ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ สี่ไม้เท้า ไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ พระ ไพ่ใบที่หนึ่ง เป็นไพ่เก้าถ้วย หมายความว่าเกณฑ์เจ้าชะตาของคนที่เกิดพันพฤหัส เป็นที่เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม ทางด้าน ทรัพย์สมบัติ ฐานะมั่นคงมั่งคั่ง เป็นคนขยันหมั่นเพียรใฝ่รู้ เป็นผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นผู้มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่น่าเคารพนับถือของคนทั่วไป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนมีเมตตากรุณา เป็นคนอบอ้อมอารี นะครับแต่ในลึกๆเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต มีความ มั่งคั่งร่ำรวยครับ เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ ค่อนข้างชัดเจนสี่ไม้เท้า เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองชัยชนะ หลังจากที่บากบั่นตรากตรำทำงานมา ทั้งสัปดาห์คนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ก็จะได้รับการเฉลิมฉลองได้รับชัยชนะได้ประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่งมั่งคงทางด้านการเงินการงาน ความรักราบรื่น นะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสถือว่า เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ในสัปดาห์นี้ เป็นวันที่ โชคดีกำลังเข้ามา ก็ เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ครับ ในช่วงท้ายของสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสอาจมีโอกาส ได้ทำบุญสุนทานร่วมงาน ในงานบวช งานบุญต่างๆ คนวันพฤหัสพฤหัสบดีเป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันพฤหัสหลังจากที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนหนึ่งก็จะชอบทำบุญสุนทาน เพื่อสะสมบุญกุศลไว้ในชาติหน้า นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นวันพฤหัสก็ เป็นคนที่เพียบพร้อมทางด้านฐานะการเงินการงาน มีจิตใจอบอ้อมอารีความรักมั่นคงมีอาทิตย์นี้มีโอกาสได้เฉลิมฉลอง ในช่วงท้าย สัปดาห์นี้ คนที่เกิดวันพฤหัสตามมีโอกาสได้เสี่ยงดวงเสี่ยงทายก็จะมีโอกาสได้รับ ชัยชนะ มีโอกาสเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบจับสักใบสองใบติดไม้ติดมือเผื่อไว้คนวันพฤหัสอาจจะมีโอกาสได้ รับโชครับลาภเพิ่มเติมในช่วง ต้นเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันพฤหัส ทุกๆคนนะครับ ขอให้สมปรารถนาในทุกๆท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ